คำสอนลอยคอของพระพุทธโฆษาจารย์ นะโมนะมาวันท่าวันทองน้อมเก้ากองไหวแก้วทั้งสามไหวอินพรหมเทวาทุกหมู่ขอไหวครูผู้เข้าครูสอนไหวบิดามารดอนกอเกตคุณวิเศษคอยแต่งคำสอน ขอวิ่งว่อนอินพรหมซอยสี่คุณพุนพี่ขาวายขาวอนซอยแต่งก่อนบูห้านใบแบบบ่คับแคบมาคนบาลี หลายพันปีสูตรเฮียนมีหน่อยความหูสวยสวยเสื่อมสิ้นสูญหายคนทั้งหลายแปรทำบ่ได้ความทุกข์ให้บังเกิดความคิดคำตักการผิดคำสอนนักปราชญ์บ่ฉลาดความหูบ่มี บ่มีสีไปมาจักแหงเฮาจักแตงแปลจากบาลีในคัมภีร์เสือโลกนิติบ่ให้ผิดใจความฟังง่ายบ่สื่อใจแต่งไว้เป็นท่านสืบลูกหลานต่อวงเมื่อนาลูกหลานขาฟังแล้วหินตองเฮ็ดถือข้องหงเฮืองใจกวงเฮาผู้เว้าตนแต่งผ้าสิทธิงานลิขิตน้ำหลวงสื่อตั้งสถิตหังอาวาสของหลวงน้ำมาก่อนบ่ล่มนิวาส เป็นนักปราชญ์เหตุพระมหินปรมินทร์มากุดกรุงเทพบ่อวดอ้างเฮียนหูสู่เชิงคิดทำเพิ่งลูกหลานศาสตร์เกิดน้ำกำเนิดเฮาซื้อมหาจันทร์เกิดอุบลน้องไหลบ้านเก่าขึ้นเราเราถึงลูกถึงหลานถึงกุมารเกิดมาพ่ายซอยข่วมหูน้อยขายหนาบ่หายข่วมชิบหายสืบวงบัวมัวเฮาสืบพ่อข่วมหูเพิ่นสอน เป็นคำก่อนบาลีฟังยากสู่ลำบากเพี้ยนแก่แจงสารให้ลูกหลานทำเฮียนจันจำไว้ไผจำได้วงเสือซาลือไผนับถือสูตรเฮียนหักไข่ไผขาบายนบนอบบูชา เกิดปัญญาหุงเฮืองค้นย่องให้พี่น้องไผพอมันนาฟังพอเหนือข้อที่หนึ่ง ตนผู้ขาพุทธโฆษาไหววันท่าพุทโธองค์เลิศประเสริฐพ้นนักปราชญ์บัณฑิตจักภาสิทธิคำสอนต่างๆมีหลายอย่างต่างๆคัมภีร์ด้วยวิธีภาษามคธ แต่งเป็นบทคำสอนซองโลกเป็นประโยคซองโลกทั้งสามขอดีงามหามาติดต่อเป็นดังกอทางไว้ให้เดินปากได้เกินบ่มีความหูมักลบลูคำมวลชิบหายมีอุบายยอมแดงด้วยหมากปากอันนั้นนักปราชญ์นินท่ามันเกิดมามีปากเสียเป่าเหมือนปากเต่าปากกุ้งปากหอยปากอันใดเฮี้ยนทำหูมากบ่ลำบากฟังมวลเย็นใจปากน้ำไผ่เยือกเย็นคือน้ำนักปราชญ์เจ้าย่อย่องว่าดีปากมีสีหุงเฮืองวิลาศปากสะอาดคุณล้นบ่สร้าง ของบ่งามมีน้ำหลายอย่างสะเปาวางหาน้ำบ่มีเป็นบุรีหาพญาบ่ได้เป็นต้นไม้ใบเหียนลาสมเป็นงัวนมหีดน้ำบ่ย่อยเป็นสาวจ่อยปะไปเผยโต นายสีโหบ่งามความเปรียบเพิ่นเทียบไว้คือดังว่าจาคำมุสาโกธาส่อเสียดให้เพิ่นเขียดงามหน่อยบ่นี้เจ้ามาตีบัณฑิตฉลาดยาประมาทจำยอดคำสอนเป็นอาภรณ์กลางคนหับปากดังคำหมากหับปากเพิ่นเป็นรถของเย็นเฮาเห็นมีมากรถฟองน้ำรถแกนจันแดงบ่ข้างแข้งรถเงาห่มใหม่รถหนึ่งไห่แสงซองดาวเดือนเป็นรถเย็นทั่วกันค้นหูเห็นบัวสู่เสียงมวลคำสอน รสของหวานสอบกันบ่น้อยรสหนึ่งอ้อยรสหนึ่งนาลี่เป็นรสดีกินหลายหูอิ่มของบ่อิ่มรสยอดคำสอนบ่ฮ้อนถอนยิ่งกินยิ่งแซ่บบ่คับแคบฟังได้ยิ่งหวานรสสงสารกินเมาทั้งคายรสบ่หายกันแก่เจ็บตายอธิบายสองอันเพิ่นสี่รสหนึ่งนี่ครับคำเถ่าสั่งสอนรสที่สองคำสอนนักปราชญ์เพิ่นสลาดสี่ซองนี่ละท่าน วิชาการเฮียนเอาบ่ได้เพิ่นกล่าวไว้มีเจ็ดประการเดียรสารกับคนประมาทคนขี้ข้านมักลับมักนอนคนอาทรป่วยโซพยาธิคนอุบาทมักง่ายในจิตคนเห็นผิดทำการบ่เบื่อคนบ่เชื่อบ่สอบวิชา เป็นสิทธาให้คู่เห็นสอบให้ประกอบคุณไว้หาอันอย่าดื้อดันนอนหลับตื่นก่อนอุปถากอย่าพรเพี้ยนถ้ำอย่าเถียงคำคู่บาสอนง่ายอย่าเบี่ยงบายลบหลีกการงานพระอาจารย์สอนธรรมให้หูอุตสาสู่ใจน้อมมันเพียร อุตสาเฮียนอย่าหลงมากมากเฮียนสมอยากข่วมหูบ่จำศิษย์อาธรรมดังคนปากกือฝันเห็นถือมั่นแก่บ่เป็นอุปมาคนเฮียนธรรมมากเฮียนแต่ปากข่วมหูบ่สิงฝูงซ่ายิ่งถามหาข่วมเว้าเฮ็ดเข้าเมาขายหน้าทั่วดินศาสตร์ศิลป์คือตัวข่วมหูอยู่ในตู้ในพับในล้านบ่แกนสารต้องการบ่ได้คือเฮาไว้ฝากทรัพย์เงินคำบ้างประจำคนอื่นอยากคนลื่นข้าวห่อนแลนหา ปริศนาสองอันฟังยากภาคหนึ่งนั้นยกย่องย่อคุณแห่งศัตรูตนสร้างเครื่องเขียดภาคหนึ่งนั้นด่าเสียดผู้ตนกำให้ผลเกิงกันเสมอภาคใจกับปากบิดเบี้ยวต่างกัน ความสำคัญกระจกว่าแก้วขั้นพบแก้วกับว่ากระจกสัตว์หน้าหกหากินบ่ได้เพิ่นเปรียบใบฟุ้งนั่นใส่คนผู้เป็นคนบัณฑิตนักปราชญ์เพิ่นองอาจยืนไว้ถ้อยคำเห็นกระจกกระจกบ่แก้วเห็นหน่วยแก้วยืนแก้วบ่ว่างทั้งเป็นกลางสี่ทางนักปราชญ์ความฉลาดสามสิ่งเทียมตนหนึ่งบ่ห้นน้ำของหายากสองบ่ห่อนน้ำสิ่งชิบหายสามจักตายสติบ่ลาบ่ตั้งว่าไส้นั่นแกนคน อนุสนสี่ทางบอกเหตุอุปเทศคนใบคนพ่านสามประการชื่อจำเอาไว้หนึ่งขี่ให้ลงโลภแพ้กามสองใจหานกำลังตัวหน่อยอย่าเกี่ยวก้อยขี่ปั๊มเสียงแข็งแก่คนแห้งกลัวตนคนยาน สามขี่ข้านเฮียนหน่อยว่าจำมาขืนข้ามเสียงคนหูมาก รูขึ้นผ้าคนทอยเลี้ยวซ้ำสามประการดังเดียวเพิ่งหูหนึ่งสู่รูเที่ยวขึ้นตามเฮือนเขาโบเตือนเซินตนขึ้นบ้านสองนาด้านอวดหูอวดงามเขาบ่ถามอวดตายแต่เว้าเพิ่นบ่ย่องย่อขึ้นแต่โตคนโมโหหามโตคือบ้าเรื่องถ้อยซาฟังแจ้งชื่อเอา ซ้ายมีเข้าหนวดข้างหิ้มปากแม่นหายากในพื้นแผ่นดินยาถวินคบคนปากเกียงให้หลีกเลี่ยงนอนลีผู้เดียวผู้เสลียวหินตองคำปาดม่านลายาดบอกซอตระกูลเสียงเป็นมูลบอกทางประเทศไปสู่เขตเคยคุณเวียหาบอกสองขาหักกันเพียงยากเนื้ออิ่มอาจเต็มอ้วนบ่ผอมบอกอาหารของกินบ่ให้จำเอาไว้ทางหอมบัณฑิต พระอาจารย์ยกความมาเปรียบมาเทียบให้หน้าหกหน้ากี่มีหลายหลายในธรรมเทศสี่ในเขตคนยากคนจนกำให้ผลชิบหายทุกยากแสนลำบากหน้าหกต่อตา เวทนาเหลือทนห่างห้องไห้ท่านเปรียบไว้หน้าหกตาเห็นกำละเว้นตนทำพันเครียดพันบังเบียดยกโทษที่เตียนพิษตนเพี้ยนหาผลบ่ได้กำสางไว้หน้าหกเป็นเฮือนท่านสีเฝือนยกตนบ่ไก่ท่านจึงได้เรียกว่าบัณฑิตเป็นบัณฑิตดูคนเพิ่งหูอย่าลบลูผิดผาคนดีคนมีสีสิบหาจำพวกพวกหนึ่งนั่นพ่อแม่ลุงตาพวกที่สองหมอยาวิเศษพวกที่สามหมอเลขคูณหาร พวกที่สี่นายด้านประตูพวกที่หาคนหูหนังสือพวกที่หกคนลือพ่อค้าพวกที่เจ็ดคนซาเศรษฐีพวกที่แปดคนดีพ่อบ้านพวกที่เก้าคนเผาล่าซาพวกที่สิบเสนาอำมาตย์ที่สิบเอ็ดองค์อาจล่าซาที่สิบสองสมณะนักบวชที่สิบสามคนหยวดมีคุณสี่สิบสี่คนบุญนักปราชญ์ สี่สิบห้าคนสลาดคู่ตนให้ปะผลคบหาเข้าใกล้เป็นมิตรไว้ผ้าหุงผ้าเฮืองซ้ายโสภาใจเย็นนักปราชญ์ซ้ายสลาดหลีกเว้นคนผิดคนใส่มีดผูกจองกำเว้นคนมีเขียนหาคุณบ่ได้คนทุกข์ให้เกี่ยวหญ้าหาฟืนบ่ฝ่าฝืนผิดเถียงดูหมิ่นคิดสู่ทินทั่วโลกโลกากับปูหน้าหาหัวบ่ได้ไผหาให้เลี้ยงท้องมันเองพวกตะโขงูเขียวงูเห่าขึ้นต้นไม้เผือกแล่นตามดินตีนบ่มีแล่นไว้ปานมาไก่แม่กานมจูอยู่ใสแม่นผู้ใดซอยมันเลี้ยงลูก อย่าดูถูกสัตว์ลูกคนชายข้าชิบหายดูแค้นบ่สอบให้ประกอบสงเคราะห์สงหาในเวลาเขาจนเขายากเขาลำบากทุกยากแลนถึงอย่าหังสาความหลังความเก่าสัตว์งูเห่าคนทอยคนข้านให้สงสารสร้างมันย่ำหายซอยดับห่อนย่ำเมื่อไฟเผาหวังเอาบุญศาสตร์ซ้ายใจกวง คิดให้หู้ตัวเปรียบแผ่นดินศาสตร์แผ่นดินแน่นหนาบ่ขาดคนผาดลมลงเลื่อยบ่เศร้าคนใจเบาสร้างดินดาปล่อยคนใจน้อยโตล่มดาดินขั้นสร้างดินบ่หนีดินใดเพิ่นเปรียบไว้นักปราชญ์ใจบุญ ไปทำบุญทำกรรมทำโทษบ่โกรธให้ย่ำห่อนแลนหาบ่ถือสาคนผิดคนพลาดนักปราชญ์เจ้ายังเปรียบคำคำหมาตัวดำตัวแดงตัวด่างเห็นคนยางเต้นแลนกัดขาบ่คนหาอุบายกัดตอบบ่คนหลอบลงแหนหาขาหมาอุปมาบัณฑิตผู้หูบ่ฮอนสู่โต้ตอบคนพ่านเห็นเสียการดังหมาตัวใบเพิ่นเปรียบไว้เป็นข้อดีๆน้ำนาที่ทะเลหลวงกว้างใหญ่ อยากให้ฮ้อนมัดหญ้าลงสุมเอาไฟลุ่มให้ทะเลมันฮ้อนน้ำบ่ฮ้อนเหมือนดังใจหมายอธิบายเปรียบใจนักปราชญ์ไผฮ้อนอาจด่าปล่อยให้เคียงไผฮ้อนเถียงโต้ทานให้เครียดทันเพิ่นอดได้โตฮ้อนฝ่ายเดียวใจเสลียวถึงข้องนักปราชญ์ผู้ฉลาดคือเจ้าเตเมละโคเคความสุขบ่เอื้อเพิ่นเป็นเสื้อนักปราชญ์ใจเย็นเพิ่นแลเห็นความสุขเมืองฟ้าจึงก้มหน้าอดไว้จะเกิดคุณ เจ้าใจบุญดูคนมันยากแสนลำบากตามแบบคำสอนบ่อาทรเบิ่งไปคงหูเฮาเครื่องหูนักปราชญ์อาจารย์ฟังโวหารว่าจาเพิ่นเว้าจักหูเข้ากินมันเทียงคงต้องประสงค์อยู่น้ำหลายมือ จักหูดื้อทอยซัวคนดีสามัคคีกินนอนห่วมทินจักหูกินคนห่อนคนเย็นคนมีเข็นใจข้อมันซ่าน จักหูขานหูมันคนงานยามทำการทำงานมันบอกจักหูพวกพี่น้องฮักตนยามขัดสนโพยไพ่มาตองจักหูหอมความฮักสหายยามจักตายเกิดความมีโทษหูสันโดษเมียฮักเพื่อนสองยามเข้าของสิ้นมือจนยาก จักกาผ้าของหงเป็นสีรถผู้มีท่งไส้พ่ายอาจอัคคีศาสตร์ควรขึ้นซองสีบ้านเมืองมีล่าซาเป็นยอดยิ่งสาวขวดผัวแก้วเป็นเถานกกาเว้าเสียงดีหูพายยิ่งผู้หายข้องวัดผ้างามใต้หูซ้ำมีซาผ้าหงนักบวชหูอดเขียดซาลือ ดอกท่องกาวสีงามให้กินโลกดูมินเหตุกินมั่นหายอธิบายดังไส้โสภาพหูเพียงกาบย่างนุ่มงามตาเขาเกิดมาตระกูลใส่ไผ่ของบ่ให้ข่วมหูบ่มี นักปราชญ์เกิดมาเสียศาสตร์บ่สะอาดคือดอกกินหายอธิบายแสงจันทร์แสงแดดบ่ฮ้อนแผดเกิดพร้อมดอมกันอัศจรรย์สุขทุกสองภาคมันแสนยากเกิดพร้อมบ่เป็น อุปมาดังคนในโลกมีประโยชน์หาหอมทางสุขละวิชาสูตรเฮียนจำขานนอนอยู่บ้านอยู่วัดคือกันขึ้นและวันหากินหาเล่นสุขบ่เว้นความหูเสื่อมหาย ลูกผู้ชายละสุขบ่เอื้อคบศาสตร์เสื้อนักปราชญ์ทำเฮียนตั้งความเพียรความสุขบ่เว้าทุกคำเศร้าเพียรทองเพียรจำเพียรกระทำจนเป็นนักปราชญ์หูฉลาดความทุกข์แลนหนีอยู่เป็นสีนั่งนอนช่วยกล้วยสุขอยู่ด้วยความหูแห่งตน อนุสนคำสอนจือไว้ไผจือใดเมื่อนาเกิดขึ้นของเป็นบุญเกิดขึ้นความสอบควรนอบนอบคือแก้วทั้งสามของผ้างามสินท่านส้มซืนของสิ่งอื่นวงศาสตร์เผ่าพันธุ์ของสำคัญวีซ่าความหู ของหูนี่สูญเสียงบ่มีในบุรีแดนใดถูกเทศผู้วิเศษควรเว้นห่างไกลการนี้ไปจากภูมิประเทศผู้วิเศษคนใบต่างกัน อัศจรรย์คนซ้ำทอยซาไปเบื้องหน้าแสนยากเหลือลบเหมือนดังกบหนีหูหนีถ้ำไปอยู่กำใกล้ปากเยียวกาเจ้าโสภาบัณฑิตวิเศษหนีจากเขตเมืองบ้านแห่งตนบ่ขัดสนสาลือคนยอง เป็นดังของแก้วเพชรพลอยนิลหนีจากหินจากนี้จากดินจากหินที่อยู่เขาไปสู่เป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นของแขนเครื่องทรงพระราชยิ่งสะอาดเกินทินของตน จระดนการไปนักปราชญ์บ่ประมาทคิดหน้าคิดหลังเห็นสมหวังจึงว่างทางเก่าเห็นบ่เป่าจึงย้ายถิ่นไปคนผู้ใดจักไปจักอยู่ละยังคู่คนมั่นห่วมใจนี้ไปไกลคบคนต่างดาว เมื่อมันเล่าบ่มันบ่คงความประสงค์จักเสียจักขาดเหตุบ่อาจหูห่วมใจเขา ฟังสำเนาคำสอนให้แน่ความเฒ่าแก่ขาหูกงามตาเจ้าตัณหาขาสุขบ่น้อยคบคนทอยขาสิ่งเป็นการเที่ยวขอท่านขาความยำย่านโอ้อวดต้านขาหอมคุ้นตน ใจกังวลขากำลังความหูกายหดหูขาหูควรส้มด้วยผสมขาความหักไข่กำสั่งไว้เศร้าบ้านเพิ่นสั่งศาสตร์ศิลป์บ่เฮียนเอาไว้บ่เข้าใกล้คบเสพบัณฑิตตาผ้าพิษสังวรบ่ได้สามสิ่งนี้เป็นโทษชิบหายของผู้ชายเกิดมาในโลกพาเศร้าโศกจนเฒ่าจนตายถ้าพญาชิบหายพอเหตุบ่สมเพศภัยฟ้าคนพิษลงอาญากล้าแข็งเกินโทษบ่พายโผดลดย่อนตามควร หนึ่งใส่งวนสงยาทงเหล่าทงสาวหน่อยมาแยกสกาบ่หักษาคำคงมันเทียงใจขวมเบียงปิ่นไปชิบหายความชิบหายในข้องนางบวชเหตุบ่ปวดหักห้องสิกขา ท้าวพญาหลงกามเป็นบ้าลืมไพฟ้าเป็นเหตุเสียเมืองแม่ทำห้างความอายเป็นเหตุผ้าเขาเขตทั้งหอมชิบหายลูกผู้ชายตระกูลเสื่อศาสตร์ มั่วประมาทบ่หูจักอายเกิดชิบหายเสื่อมว่งเสื่อมหยาดคำนักปราชญ์จำไว้ใส่ใจประเทศใดล่าซ่าอำมาตย์คนสลาดยศยิ่งเสมอกันมีมหันเหลือหลายในเขตในประเทศเมืองบ้านแห่งใดเป็นวิสัยมานาขาด่างมักอวกอ้างบ่เสือค้ำกันเกิดขาฟันพิษเถียงหาเหตุในประเทศเมืองนั้นสวยแหลม อุปมาดอกบัวในน้ำขึ้นบ่ได้อาทิตย์เจ็ดดวงบ้านเมืองหลวงอาชญามีมากแสนลำบากไฟฟ้าชิบหายบ้านเมืองใดล่าซ่าอำมาตย์คนสลาดมีมากมีหลายเบาอุบายพิษเถียงหาเหตุนับเข้าเขตพักพร้อมเพียงกัน ขึ้นละวันซุ่มกันส้มจืนขาเถิกตื่นกลัวยานทั่วแดนอุปไมยมดแดงงดงามบ่แตกมั่งเป็นหมู่เป็นซุ่มอาจจักลุ่มสร้างสารกินสากเป็นทางยากคนหายคิดปอง ความปองดองกลมเขียวเป็นแกนคือไถแม่นยาแพทย์ปานปอหามาพ่อขันเขียวเป็นเสือกผากผูกสร้างเผือกสร้างเอกสร้างสารสร้างใจหานี้ไปบ่ได้เพิ่นเปรียบไว้คุณแห่งสามัคคี คนผู้มีเดชาสามารถแสนองอาจแต่อยู่คนเดียวบ่มีเกี่ยวข้อสองสามสี่คือให้ที่การสร้างการแปลงเฮ็ดใจแข็งการเสือกแข่งการเจ้าบ่แข็งเบาคงมวยยาแหนง อย่าข้านแข้งคือไฟไหม้ป่าล่มบ่ป้อมไฟเราค่อยดับไฟล้นหวนกลับได้ล่มเป็นเสียวเที่ยวใหม่บ้านดงกวงให้หน้าล่มหวนมาดับดวงประทีปพ่วงขอนี้ฟังแล้วอยากหัว คือตัวเฮาบ่มีพวกของย่ำคัดของย่ำยากย่ำจนสหายตนลูกเมียพี่น้องย่ำคัดของหายหน้าหายตาในโลกาเขาของเป็นเสียวบ่เชื่อแท้ให้เลี้ยวเบิ่งคนมี ศาสตร์ศิลป์เป็นเงินเป็นทรัพย์ไปสำหรับกับผู้ตกไก่ปัญญาไว้เป็นเงินของฝากเยี่ยมเมื่อยากเกิดเหตุชิบหายทั้งทั้งหลายของดีเฮาคอเป็นของหอต่อไว้ย่ามตายศีลทั้งหลายเป็นเงินเป็นแก้วบ่หูแล้วทุกเมื่อทุกยามผู้ติดตามเป็นพี่เป็นน้องบ่คัดของมีหกประการหนึ่งศีลท่านกุศลเฮาสร้างบ่ละห่างเป็นแม่ม่านดา หนึ่งปัญญาเฮาเฮียนสลาดบ่ฮอนขาดคือพอติดตามหนึ่งความงามความดีความชอบเฮาประกอบบ่เว้นบ่กายคือพี่ชายติดตามบ่เบื่อหนึ่งความหูความฮักกูหน้าเฮาเมตตาทั่วไปบ่เครียดเพิ่นบ่เกลียดเป็นดังสหายหนึ่งเขาของให้ท่านบ่ขาดยิ่งกว่าญาติเป็นดังเมียดี หนึ่งคติขันติอดใจพันผูกเป็นดังลูกเกิดห่วงอุทธรอย่าอาวรณ์คนใดประกอบให้ความชอบประโยชน์แก่ตนอย่าสงนนับเป็นพี่น้องผู้พันต้องให้เขาให้แจงอย่าข้างแข้งนับเป็นพ่อเลี้ยงผู้ตนอยู่ใกล้วิราชคนใดอย่าสงสัยนับเป็นมิตรญาติความเดือดเดือดร้อนดับห่วมยิ่งใดเพิ่งเข้าใจเป็นเมียโดยแท้เพิ่นกล่าวแก่ทางหอมศึกษาฝูงโลกข้าป่วยข้างเจ็บไข้ มันอยู่ใกล้เกิดขึ้นในโตบ่เป็นโสขาเสิกทุกเมื่อเฮาเพิ่งเจือต้นไม้ในดงค่อยประสงค์เป็นยาแก้ไขเพิ่นเปรียบไว้คนอื่นคนไกลพ้นวิสัยทำคุณแก่เจ้า ควรจักเว้าเป็นเผ่าวงศาผู้เกิดมาแห่งเดียวห่มท้องมันบ่ต้องบ่ถือติดกันคุณของมันบ่มีจักดีเพิ่นกล่าวซี้บอกว่าคนไกลสุดวิสัยบ่ควรคิดฮอด คิดตลอดทางสู่ทางเฮียนยามภาคเพียรข้าศึกไปก่อนหากจักพรเป็นมิตรท้ายภายหลังอนิจจังการรับการค้านการหนาด้านบ่สูตรบ่เฮียนยามภาคเพียรเป็นคุณเป็นมิตรไปเบื้องหน้ามันสิทธิ์มันส้นมันให้จนข้าศึกบ่มัว คิดให้ทั่วเฮียนศาสตร์ศิลป์ยาถวินยามเฮียนมันยาก แสนลำบากดังดื่มยาขมขั้นสะสมสูตรเฮียนสลาดเป็นนักปราชญ์ภายหน้าซื่นส้มการรัดนอนสูตรเฮียนกี่ข้านย้อนอยู่แต่บ้านยามข้านซื่นส้มปานเฮากินของหวานของสมตกถึงท้องลงท้องเกิดลมมันบ่มีเอ่อบ่มีสมความสุขเขินขาดท่วมประมาทคือง่วนกินตายคนทั้งหลายอย่าด้วนเกียจคร้านคนเกียจคร้านให้ศาสตร์ศิลป์ศาสตร์ศิลป์บ่มีจนยากทรัพย์เขินขาดมิตรญาติชิบหายมิตรเสื่อมหายความสุขมันขาด คนประมาทโลภทรัพย์เขาของโลภเงินทองหาสินบ่ได้คนผู้ใบ้โลภสิ้นโลภป่าขาดกุณาเมตตาเป็นเข้า คนโลภเหล้าโลภสิ้นกันซ่าขาดสัจจาหาจริงบ่ได้คนห่อนใหม่มักโลภเสพกามขาดความงามหาอายบ่ได้เพิ่นกล่าวไว้คนมืดใจดำ คนอธรรมทั่วเมืองทั่วบ้านนักปราชญ์ค้านคนนั้นบ่ไปอุปไมยสร้างตัดสร้างย่อมบ่ฮ้อนอ้อมเข้าบ้านคนจนบ่มีผลเดินไปเสียเป่าบ้านเมืองเป่าของหาประการหนึ่งสถานเงินทองมีมากสองบ่ยากประเทศสำคัญเป็นสถานมีสมนักปราชญ์สามพระราชตั้งอยู่ข้องธรรม สี่มีลำนาที่แม่น้ำหามีซ้ำหมอเวทหมอยานักคาล่าเมืองใดถูกเทศของวิเศษของหาอาทั้งหาบ่มีนักปราชญ์นี้บ่ไปหลีกเว้นให้ฮู้ฮู้ทำเหาะทางหอมทำคุณให้ทำบุญนำคุณนักปราชญ์เพิ่นฉลาดทำน้อยบ่หายดังเขียนลายในหินบ่ลายอย่าได้กล้าบังอาจทำคุณก็ทำบุญเกื้อกูลยกย่องในพวกพ้องคนทอยคนพ่านบ่มีน่านคุณหายคุณขาดเป็นดังปาดหลังน้ำขีดเขียนบ่เสถียรมั่นคงพ่อมือ คนฝูงดื้อฝูงทอยฝูงพ่านไผไถท่านเกื้อกูลเกิดโทษบ่ประโยชน์คือนาคืองูไผอีดูนมงัวมาเลี้ยงพิษยิงห่อนแห้งหายกลัวหลังผู้ใดฟังคำสอนทำหู คิดทำหูในเหตุสองประการวัตถุท่านบ่เป็นประโยชน์เป็นแต่โทษดูดังมีคุณของเป็นบุญเป็นคุณทางโทษมีประโยชน์ดูดังของเสียดูบ่ถึงจักเป็นอุบาทไผประมาทจักเกิดชิบหายลูกผู้ชายตึกตองให้แน่ คือไทแน่จักหูหลายอันคุณมหันต์อนันต์อเนกเป็นของเอกทรัพย์สิ่งเงินทองของอาจารย์บัณฑิตนักปราชญ์เพิ่นสลาดมีน้อยจ่ายท่านเป็นอาหารเกื้อกูลติดต่อดังน้ำบ่อน้ำสร้างกินหวาน บ่เป็นการเข้าของคนใบ้มันเก็บไว้แว่นมากแว่นหลายความเสียดายกินท่านบ่ได้ความห่อนใหม่โตใส่บ่ลงอานิสงส์บ่มีทอก้อยหลายเป็นน้อยคือน้ำทะเลอุปเทอาจกินบ่ได้ เขาของใส่คนทอยคนหลงสมประสงค์คนพ่านคนหายเพิ่นกาไว้คืออาเพิ่นกาไว้คือหมากสะเดารสขมเมาโกดกาบ่ได้เพิ่นเปรียบไว้แม่น้ำบึงหนองบ่ฮอนปองหยุดดูดกินย่างน้ำความเปรียบซ้ำต้นไม้ในมีผล บ่ฮอนขนเคี่ยวกินลูกไม้ยังเปรียบไว้คือดังน้ำฝนบ่ประจนเคี่ยวกินข้าวกาเปรียบเมื่อหนาคือดังเงินทองของบัณฑิตบ่ปิดบ่ซ่อนบ่เดือดร้อนกินได้ทั่วไป กรรมสำคัญคนทำศาสตร์นี้มันจังสี่ผลให้ต่อไปดูอุปไมยดังผลของปลูกมันมีลูกตามกิ่งตามลำเหตุคนทำควรจึงหดน้ำคิดซ้ำๆคำนี้สอบคน เขาของตนสร้างสมเจ็บไว้ตามทรงได้ย่ามเมื่อเฮาตายบ่ไปไกลเพียงเฮือนเฮาอยู่ผงผงเพื่อนหมู่มิตรญาติสหายตามคนตายทรงถึงปราสาทบุญบาปค่าเฮาก่อเฮาทำจักไปนำทุกหนทุกแห่งบ่แข่งเว้าความนี้แม่นจริง ศาสตร์ศิลป์ในตนเป็นทรัพย์เขาของมากนับโกดบ่ปานโลกให้พ่านขาเสริงบ่เปรียบหักตนเทียบหักอื่นบ่มีกำลังกามมีเหลือพ้นเขตมีฤทธิ์เดชแจ้งได้ทุกอันคุณพ่อพันโทษเดียวมันแพ้พ้นพ้นแม่น้ำน้อยใหญ่คงค่าสมุทท่าแห่งเดียวมันมากดวงดาวหลากมีมากพ่อพันสู่พระจันทร์ดวงเดียวบ่ได้เหื่อบ่ให้น้อยใหญ่พ่อพันสู่พระจันทร์อสูสำเภาเล่มเดียวยังยากหินมีมากอเนกพ่อพันแก้วดวงเดียวยังท่านหินมากของบ่ยากฟังให้เกิดผล จิตของตนคอยทำยาหีบยาเลี้ยงรีบมีหาประการหนึ่งวิชาคอยเฮียคอยเฮียนคอยได้ขึ้นต้นไม้ยาเฝ้าจากถอยขึ้นดอยคอยเดินซาซาใต้ค่าการเสพมีถุนยาสุนเสียวคอยทำยาโพด เมื่อโกรธคอยหินคอยตองคืดให้ท้องคนท่าคนพ่านคนใบคู่สอนให้ข่วงหูบ่จำแต่สำคัญว่าตัวสลาดมักบังอาจอยากเฮ็ดเทียมคู่หนาอุดสูว่าเซิงมันเกิดเป็นเพ้อเวอร์ขายหนาผู้ดี เมธีศาสตร์สายสลาดบ่ประมาทมักให้ยั่งท่านศาสตร์ศิลป์ตนเฮียนยาเบื่อมาไขเพื่อรักษาอินทรีย์มีสติในตัวบ่ขาดมักสลาดโพธิปักขี ให้ยินดีมันมันเพี้ยนจำไว้มักอยากให้พ้นโลกทั้งสามอย่าหลงงามมั่วเมาการโลกเสื่อมประโยชน์ทางพานิพพานศาสตร์คนพ่านบัณฑิตเพิ่นเว้นหากเหตุเหตุมั่นเล่นมั่นหลอกเหลวไหลเป็นดังไหน้ำเต็มบ่เพียบคนโยกเทียบขืนใจบนหัวเดินกวยตัวเพื่อพ่งกับกอกเพิ่นสี่บอกคือปากคนพ่านคนสามานใจข้อซัวหายเข้าเครื่องย่องเฮียนหูศาสตร์ศิลป์ใจทามินบัณฑิตบ่ไข่เพิ่นเปรียบใบงูเห่างูสา ไผกูหน้าประดับด้วยแก้วพืชพิษที่แขวยั่งหายอย่างเดิมข้ามซ้อนเติมพิษงูว่าหายพิษคนหายยั่งหายกลัวงูเหตุพิษงูบานยาแก้ได้พิษคนหายสังแก่บ่หาย ถึงอุบายเฮียนทำสลาดบ่มีอาจล้างทอยคนพ่านมีประการสะเดาขมจ่อยเอาน้ำอ้อยโอ้ต้นบ่หวานขาดคนพ่านใจดำใจทอยสอนแต่น้อยจนเฒ่าบ่หายอุปมาสะเดาขมฝาดแม่นหัวสาดน้ำเพิงน้ำนม แต่ปฐมยั่งเจ้ายั่งนอแต่มันคอต้นน้อยขึ้นไปสิ้นพันให้น้ำนมน้ำอ้อยสิ้นรสหวานความหวานจ่อยในต้นบ่มี คนบ่ดีเป็นวงเป็นญาติเกิดอุบาทพี่น้องชิบหายบัวจักตายใบบัวบอกเงาคนจึงเข้าพุดเงาหัวบัวชาติดอกบัวอุบลปลาเตาตมและน้ำแดนเกิดเดียวกันตัวของมันกินสียังต่างพ่วงบ่ห่างเปรียบไว้ให้เห็น คนเป็นเข็นจังให้อุบาทกับนักปราชญ์ห่วมท้องเคยมีคนอปีจังให้นอกเขตกัดกะเลดสองเทียงเทียมกันเสลดตันข้อตายบ่น้อยคนผู้ทอยขาได้ดังเดียวให้เสลียวคมเหงคนทอยเฮียนบอกคอยข้ามมวลข้ามหวาน เสลดผ่านยาเพชรยาห่อนกินเคลื่อนเครื่องซ่อนหายได้ดังหมายล่มทั้งหลายเกิดเป็นพยาธิหมอสลาดแตงแก่ยังหายคนบ่ดีบัณฑิตปัวบาดด้วยคำกาคำอ่อนคำแข็งเป็นดังหมอแตงยาแก้โรคหายเศร้าโศกล่วงด้วยอุบาย คนทั้งหลายผู้ซ้ายผู้ใบเพิ่นเปรียบไว้อากาศเกิงกันเหตุใจมั่นกวงขวงมากๆอาศัยอยากมั่นโลภมั่นหลงมั่นประสงค์สมใจมั่นเฉียดมั่นบังเบียดขาใดทั้งเมืองสัตว์คนเครื่องคนพ่านคนใบเพิ่นเปรียบไว้น้ำเกิดน้ำเกิดตามดินย่านปักตีนน้ำนี้ฟันน้ำบ่แพ้ทางแก้แก่เอาเกิบสุดตีนน้ำเต็มดินปักตีนบ่ได้เพิ่นเปรียบไว้ให้ตัวเจ้าหลีกเองดูเพ่งหมาเห็นหมายิงแขวเข้าใกล้แล้วเขี้ยวข้าพัดกันคนอธรรมใจดำใจโกรธมักหาโทษใส่ทานคนดีมักปิติยินดีแต่โทษคนสาโหดคือดังสุกรมันอ่อนซ่อนอาจมของเนานักปราชญ์เจ้าถือแต่ทางคุณปุ่นดังหงสอบลงแต่น้ำคนทอยซ้ำสูบสอบโทษสู่อันคือแมงวันสอบแต่ของเนาคนทอยเราสอบแต่พิษเถียงเพียงดังนอนสอบตีสอบบาทนักปราชญ์เจ้าสอบแต่ความดีพระผู้มีสอบเงินสอบทรัพย์คนระงับสอบแต่นิพพานมีประการแมงเผิงแมงภูสอบแต่โมดอกไม้ของหอม ให้ซ่อมดูคนพ่านคนทอยปากอร่อยฟังมวลฟังใสภายในใจมั่นขมมั่นเบื่อส่วนภายในแต่หนอนแมงมี สารมากมีมาเงาะทุเรียนเพี้ยนดูไปแต่น้ำภายนอกพาออกแล้วหอมกินกินหวานควรเปรียบปานใจข้อนักปราชญ์เพิ่นฉลาดใจซุ่มใจเย็นเพิ่นคนแลเห็นแต่ไก่หนากย่าน อย่าดื้อด้านคิดคบคนพ่านบ่อันบ่น่านพ่านติดพ่านต่อดังหนาหยาหอปลาเนาปลาเหม็นของเป็นเข็นเหม็นติดหอดหยาคนชั่วช้าคบเสพบัณฑิตคุณบ่จิตดังกบดังเขียดนอนอยู่เบียดกับต้นกอบัวอยู่บนหัวกินบัวบ่ตองพุ่มมาเลดบินทองทางไก่มาเอาไปเกสรติดเนื้อพวกซากเสื้อทางสร้างถากสร้างตัดเบียนบรรทัดพ่วมซื้อยาว่อนพวกสร้างขึงพระม่อนเป็นแบบผู้ฉลาดนักปราชญ์เป็นคู่คนหาดีเป็นคู่บ่ชอบให้ให้มันสอบมันเรามันเฮี้ยนอย่าตีเตียนคู่ตนยกย่องเฮ็ดถือต้องคุณแตงคุณสมเปียและตมน้ำสมให้เกิดเปียตมเลิศด้วยน้ำให้เป็น บาปและเว้นหัวใจให้เกิดบาปบ่เกิดมีได้มีได้พอใจบทต่อไปบอกขอให้ผู้แต่งคำเพิ่นแบ่งออกไว้บ่ยาวบอกคำขาวคาถาฝูงนี้สี่ควบหูทางหอมบัณฑิตพุทธโฆษาประดับตกแต่งแบ่งออกไว้เพียงห้อยคาถานิธิตาจบลงเท่านี้เฮาจักที่ต้นขาดสบับหายใจเฮาบายแบบมาแต่งกาบนับดูได้เพียงเก้าสิบหก หายขาดตกหาเอาวัวได้คิดใจใจสอยหน้าถอยหลังอนิจจังขาดเสียทีขอคนบ่พอแบบเก่าหลายปีประมาณดูกว่าพันปีได้ตั้งแต่นี้เมื่อหนานับเอา นับแต่เฮาแจ้งเสร็จเป็นกาบเดือนหาขึ้นหกคำวันจันทร์วันที่หกเมษายนปีบอกที่บอกไว้ห้อยี่สิบเจ็ดสำเร็จตกข้อสอสักราชนักปราชญ์พ่อเขียนจีซอยสอนแดนเออ